วิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมวิ่งดินไปส่งให้แก่ ลูกค้าแล้วกันนะครับทุกคนครับ ก็ เกือบ30 กิโลครับผม ไกลกว่าเดิมอีกบอกได้เลย ไกลกว่าเดิมครับ ไปครับทุกคนครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม มันไกลกว่าเดิมมากครับ ไกลกว่าเดิม ราวๆ10 กิโลครับผมนะ โอเคครับ ก็ เราจะวิ่งดินกันละกันนะครับ แต่ว่าหนึ่งเที่ยวนี่เราจะใส่ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าใส่เยอะไม่ได้นะเดี๋ยวรถหนักวิ่งไม่ออก เอาแล้วทำไมผมมาทางนี้วะเนี่ย โอ้โห โอเคไม่เป็นไร ไปวันนี้10 ล้อครับ มากับ10 ล้อครับ ท่านแดงครับผม ท่านแดงของเราในกติกมครับ อุ๊ยโอ้โหโทษทีละกัน ไม่ได้ตั้งใจนะ เนี่ยผมยังชอบเลยมันจะวิ่งปื๊ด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 อ่ะท่านผู้ชม โอเค ไปเลยครับไปเลยครับ โอ้ซิงจัดซิงจัด ขอยัดแซงนะ อุ้ยซิงจัดดูดิโอ้ซิงจริง บางฝุ่นมันเลยล้นอ่ะ กลัวเฉี่ยวรถเขาทางแคบๆนะครับ มีไฟตรงข้างบังฝุ่นด้วยว่ะท่านผู้ชม วิ่งโคตรไกลอ่ะดูดิ นี่ มุดอยู่ในป่าเลยครับโอ้ยเกือบล้มโอ้ยอย่าคว่ำอย่าคว่ำโอเคขอบคุณพระเจ้า โอ้ยมืดตึ๊บเลยว่ะ แล้วรถเรามีความเร็วเราไม่ต้องกลัวครับผม ถึงบ่อแล้วเดี๋ยวไปเอาที่บ่อนะครับ เดี๋ยวไปรับดินที่บ่อแล้วกันนะครับผมครับบางฝุ่นมันขยับปะท่านผู้ชม ขยับปะไม่ขยับนี่หว่า ขยับไหม มันขยับปะเนี่ยเฮ้ยขยับอยู่นี่หว่านี่ คือเบรกเอียกถอยขยับอยู่นี่หว่าเนี่ยขยับอยู่ มีหลายๆคนบอกว่าชอบบังฝุ่นขยับอ่ะท่านผู้ชม พี่ผมชอบบังฝุ่นขยับมากเลยพี่ คือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถดำสักเท่าไหร่แล้วท่านผู้ชม อันนี้คือผมพูดตามตรงเลยครับเราเลยบอกกันหรือยังครับ ฮะ เราเลยบอกกันหรือยังวะเนี่ยเดี๋ยว ผมอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย โอ้โหผมเลยบอกไปแล้ว นั่นไงมัวแต่ดูบังฝุ่น กลับรถก่อน เอาละนี่เลยนี่เลยเนี่ยมาต้องพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย ตรงไหนวะอ๋อนี่ไงอ๋อผมจะเข้าไปซอยนี้เลยไงลูกพี่ เดี๋ยวผมเอา เพื่อแบบว่ามันจะได้ไม่ต้องเกะกะเนาะผมเอา ลูกถอดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาแม่ไป เอาแม่ไปตักใส่ก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าจะเอาลูกดีวะ ผมว่าเอาลูกดีกว่าเนาะ โอ้ยชน ชน ทำไมเขาเรียกแม่กับลูกอ่ะทำไมเขาไม่เรียกแบบ พี่กับน้องอะไรอย่างเงี้ย แม่กับลูกว่าซานท่านผู้ชม สวัสดีครับ อันนี้เป็นวอลโว่นะครับที่เกี่ยวครับ เอาละตักให้หน่อยครับ แล้วผมจะถอดทำไมวะเนี่ย โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวตักดินให้นะครับโอเคนี่บ่อของผมนะครับนี่บ่อของเราก็กำลังจะยุบลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ตรงนี้มันสว่างก่อนนะเผื่อมันมีมุมที่มันสว่างโอเคตั้งมันไม่มีเลยว่ะทุกคนปะไม่มีก็เอาแบบนี้แหละ ขึ้นรถครับ ตัดเครื่อง นี่โคตรนิ่มอ่ะเสียงอย่างนิ่ม โอเควอลโว่คันนี้คือระบบโคตรดีครับ ชื่อ บุงกีใหญ่ครับผม25 ตันครับอุ้ยไม่ใช่25 ตันนะครับผม ขุดโคตรยากอ่ะ ดูดิขุดอย่างยากเลย ขุดโคตรยากอ่ะท่านผู้ชม แล้วมึงจะดึงรถไปทำไมเนี้ยโอ้โห ขุดโคตรยากผมบอกตรง คือมันสามารถปรับตั้งค่าได้นะท่านผู้ชม มันสามารถปรับตั้งค่าได้โดยการกด Z ครับแล้วก็มาปรับในส่วนของ4ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับคือผมไม่รู้เลยครับว่า มันปรับตรงมันปรับอันไหนมันปรับเท่าไหร่อันไหนมันปรับยังไงมันถึงจะพอดีผมไม่รู้เรื่องหาเหวอะไรเลยครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้เรื่องเลยผมปรับมั่วเลยนะเนี่ย มันปรับยังไงวะแล้วพอปรับไปแม่งบางครั้งก็ขุดได้บางครั้งก็ขุดไม่ได้ เนี่ยอันนี้นี่คือขุดง่ายแล้ว เราลองดูนี้ดูนะ ทำไมรถไหลวะ ไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวรถไหลรถไหลรถไหล รถไหลรถไหลรถไหล รถไหลรถไหลนะครับผม รถมันไล่รถมันไล่จอดรอนี่ก่อน โอเคลุยกันต่อ โอ้โห มันพี่ขุดยากอะไรขนาดนี้วะเนี่ย บางมุมมันก็ขุดได้บางมุมก็ขุดไม่ได้นะทุกคน มึงอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยว อุ้ยหรอ ไปครับวันนี้เราวิ่งโคตรไกลเลยครับทุกคนครับ วันนี้เราวิ่งไกลมากครับผม อ๋อมันพรึบเข้าเลยนี่หว่า ไหนไม่เห็นเข้าเลยหรือว่ามันต้องเต็มแผ่นวะ แม่งขุดอย่างยากอ่ะ คือใครมีเทคนิคการปรับ ในการขุดนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ มันขุดยากมากอ่ะ อ๋อมันต้องเต็ม คือมันต้องจิกทั้ง5-6ฟันเลยอ่ะมันถึงจะเข้าแบบปรึ๊บเดียวนะครับ เต็มแล้วเหรอเย้ยอย่าบอกนะว่าเต็มอ่ะ เต็มนี่วิ่งไม่ออกเลยนะ มันสมจริงมากๆเลยครับรถคันนี้ท่านผู้ชม โอ้โห ขับอย่างยากครับรถคันนี้ขับอย่างยากผมยอมรับเลยมันขับยากมาก ถอยถอย ถอยมาถอยมาหัวหน้า ขับแมคโครคันนี้ขับยากจริงท่านผู้ชม ผมว่าแค่นี้พอนะเพราะว่าใส่เยอะไม่ได้แล้วเดี๋ยววิ่งไม่ออกนะครับ อุ้ย เกือบชน ไอ้บ้า นี่ประมาณนี้เลย ดูมันอ้าปากเลย พร้อมงับเสมอ เมื่อเธอต้องการ รถก็สูงสูงเนาะ ไปลุยต่อ โอ้มันเร็วดีนะ โอ้มันจะบึ๊บเดียวเลยว่ะท่านผู้ชม ว้าวสวิงเร็วนะโอ้เลย ดูความตามมือนะท่านผู้ชม ดูมันเลี้ยงมุกี้ให้เนี่ย พี่จะเลี้ยงทำไมเนี่ยดูนะ เลี้ยงให้เองอัตโนมัติเลยอ่ะ ชึบ โอเควิ่งดินครับวันนี้ผมวิ่งดินไกล ไกลมากๆครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูภายนอกหน่อย อ๋อเนี่ยมันต้องแบบว่า มันต้องโดน ฟันเนี่ยมันต้องโดนแบบ มันต้องโดนหลายซี่อะมันถึงจะ ขุดได้ว่ะ เนี่ยแม้โดนฟันอันเดียวขุดไม่ได้นะครับขุดไม่เข้านะ ฟันโดนอันเดียวขุดไม่เข้านะครับทุกคน ขุดอย่างยากอ่ะ ขุดยากจริงว่ะ ไม่มันคือขุดยากตอนนี้คือมันขุดยากก็จริงนะแต่ว่ามันสามารถที่จะตั้งค่า ให้มันขุดได้ง่ายๆนะครับทุกคนขุดได้นะ โอ้โหดูขุดไม่เข้าอ่ะ ขุดไม่เข้าอ่ะ โอ้ ยกช้ายกช้าโทษที พอยังวะเนี่ย โอเค โอเคพอแล้วมั้งแม่งขุดยากยิบหายเดี๋ยวผมลองไปหาวิธีการขุดมาก่อนนะท่านผู้ชม ขุดยากมากๆอ่ะ ขุดยากจริงครับ หลักๆเลยคือมันจะอยู่ตรงนี้ครับกด Z เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับไอ้ขุดยากขุดง่ายเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับผม เนาะ ซึ่งผมลองปรับหลายวิธีแล้วครับมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวมันต้องมีสักอันหนึ่งอ่ะ เนี่ยมันต้องปรับ4แกนเนี่ยมันถึงจะ ทำได้ง่ายๆนะครับผมก็เดี๋ยว หาวิธีไปเรื่อยๆเนาะไปเดี๋ยวไปส่งดินให้ลูกค้าก่อนนะครับผม ก็ประมาณ30กิโล นะครับผมไป เดี๋ยวอัดเต็มอัด ถ้าเราอัดเต็มกล่องอ่ะรถมันจะวิ่งไม่ออกเลยนะครับ เราต้องเอาประมาณนี้นะ เบรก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  นี่มันต้องอย่างนี้ ผมเคยอัดเต็มกล่องแล้วรถคันนี้ <laughs> วิ่งไม่ออกอ่ะ มันวิ่งไม่ออกเลยครับ เบรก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 อู้เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่โอ้ตกคลองอู้ดิฟดิฟดิฟไปต่อได้ ยังเสีย ยังเสียละ ไปแล้วครับส่งหินส่งดินครับ โอ้เนี่ยสังเกตเห็นไหมตอนมีดินกับไม่มีดินเนี่ย การออกตัวจะต่างกันนะครับผม มีดินนี่อืดรู้สึกว่าอืดกว่านะครับ ไปเลยไปเลย รู้แล้วครับผมไกลจัดๆอ่ะ วิ่งไกลจริงๆครับแบบนี้คือไกลมากๆครับ ผมจะปาดหน้าไอ้คันนี้เนอะ อ้าวสวัสดีครับพี่ช้าง พี่ช้างมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ยโอ้โห เกี่ยวน้ำปังเหรอครับเนี่ย แล้วผมจะเข้าไปทางไหนวะเนี่ย เข้าทางนี้ได้เปล่าเนี่ยลุง ไปเททางนี้เลยแล้วกันเนาะเย้ย ไปแล้วครับไปเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเทตรงนี้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เทสต็อกไว้ขุดนะครับ ไปขุด มีโกเบ standby รอไว้แล้ว โอเค ฉันล็อกไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยอย่าไปอย่างนั้นดิ เดี๋ยวหาที่กลับรถก่อน ต้นไม้ก็เยอะซะเหลือเกินเนาะ โอเคโอ้วิ่งดินไกลทีไรแม่ง ปาไปเกือบ20 นาทีทุกทีเลยโอ้โหดูรอยเราวิ่งมาดิ เดี๋ยวผมล็อกลูกก่อน อ่ะได้ละไป ตึกตักตึกตัก จักติดบัตร นี่45แล้วนะครับ โอ้มันย้อนแสงว่ะท่านผู้ชม ต้นไม้ต้นไม้เฮ้ยต้นไม้ แล้วที่ตั้งเยอะแยะไปถอยชนต้นไม้อะไรเขาเนี่ย เอาละ แหมที่มีตั้งเยอะตั้งแยะ ไปถอยชนต้นไม้ อุ้ยมันถอยลงไปอย่างนั้นเลยเหรอ โอเคลงอย่างนี้ก็ลงอย่างนี้ลูกพี่ ดำเลยดำเลย เอาหางมาดำก่อนเนาะ นี่ท่านผู้ชม ดำไปเลยดำไปเลยอาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ยเกือบไม่พ้นเฮ้ยเกือบพ้นแล้ว ฝั่งนี้ค่อยแบบ ไม่ย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวผมถอดรูไว้ก่อนนะ ถอด โอเค โอเคอันนี้เป็นที่ดำดินใหม่ของเรานะเดี๋ยวผมจะมาดำตรงนี้ครับ ประมาณ500เที่ยวนะครับผม เยอะจังวะ หลายเที่ยวอยู่นะครับหลายเที่ยวอยู่นะครับผมก็ ลูกค้าเขาสั่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ลูกค้าเขาสั่งหลายเที่ยวอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอนี้ก็ปิดไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมปิดตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยววิดีโอหน้า เรากลับมาเจอกันใหม่อีกทีนะครับถ้าเดี๋ยวอยากให้วิ่งกี่กิโลก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผม สวัสดีครับ